และหลายคนอาจจะเคยเจอปัญหาปวดที่บริเวณหัวเข่าครับเวลาที่เราเดินหรือว่าเวลาที่เราจะขึ้นบันไดก็มีอาการปวดบางครั้งถ้ามีการอักเสบนี่เข่าแทบจะบวมเดินแทบไม่ได้เลยใครที่มีอาการแบบนี้อยู่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการจัดการกับอาการปวดเข่าแบบนี้แบบง่ายๆด้วยตัวเองที่บ้านครับและหลายคนก็จะเข้าใจว่าเป็นเข่าเสื่อมปวดเข่าแล้วเป็นเข่าเสื่อมแบบนี้ต้องผ่าตัดวันนี้เราจะมาสอนวิธีรักษาให้มันถูกวิธีนะครับอาการปวดของเรามันจะดีขึ้นแล้วไม่ต้องผ่าตัดด้วยก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับเพื่อให้เพื่อนๆมาชมร่วมกันถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับเราจะมาพูดถึงอาการปวดเข่าจากข้อเข่าเสื่อมนะครับข้อเข่าเสื่อมหมายถึงอะไรก็คือข้อเข่าของเราเนี่ยผิวข้อมันจะมีการสึกครับตามอายุที่มันเยอะขึ้นนะผิวข้อสึกก็จะเริ่มมีการกดทับแล้วก็ข้อก็จะผิดรูปไปซึ่งเขาพบว่าประมาณ500ล้านคนในโลกเราเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมครับแล้วคนไทยนะคิดเป็น 40% เลยของผู้สูงอายุนะที่มีปัญหาปวดเข่าจากข้อเข่าเสื่อมแล้วก็ผู้หญิงจะเป็นมากกว่าผู้ชายถึง2เท่าเลยนะครับดังนั้นใครที่มีความเสี่ยงหรือมีกลุ่มนี้อยู่เนี่ยควรจะต้องรีบมาบริหารและมาออกกำลังกายตามที่ผมจะสอนนะเป็นประจำอาการข้อเข่าเสื่อมจะดีขึ้นเลยนะครับทีนี้เราจะดูว่าเราข้อเข่าเสื่อมอย่างไรนะถ้ามันเป็นหนักมากๆอะครับเข่ามันจะผิดรูปก็คือมันจะใหญ่หรือมันจะไม่เท่ากันเข่าสองข้างเนาะอันที่2ครับเวลางอเหยียดเข่าเนี่ยมันไม่สุดมันจะขัดนะเหยียดก็ไม่ได้งอเข้าก็ไม่สุดนะอันที่3นะครับมันจะติดตอนเช้าครับตอนเช้าเนี่ยขยับเหยียดเข้าเหยียดออกเนี่ยไม่ได้เลยมันจะติดแข็งนะประมาณสักชั่วโมงนึงเหยียดได้สุดละเดินก็เดินง่ายขึ้นนี่คืออาการของข้อเข่าเสื่อมครับดังนั้นถ้าใครเริ่มมีอาการอยู่ให้เราเริ่มอย่างนี้เลยครับควรจะต้องบริหารโดยการใช้หมอนนะที่บ้านทุกคนมีหมอนเนาะเอาหมอนนั่นแหละฮะมาวางใต้ข้อเข่าแบบนี้แล้วมาฝึกออกกำลังกายโดยการเกร็งหัวเข่ากดเข่าติดหมอนแบบนี้แล้วก็ผ่อนแบบนี้เราเน้นข้างที่มีอาการปวดนะแต่ว่าข้างไม่ปวดก็ควรจะทำนะครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยเริ่มปวดข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งมันจะตามมาครับประมาณสักปีหนึ่งผมเคยเจอคนไข้นะตอนแรกก็ปวดข้างขวานะสักพักมาลามมาข้างซ้ายละนะครับเราทำแบบนี้นะครับ10 ครั้งเป็น1เซตทำ 3-5 เซตเนาะถ้าใครทำได้เยอะกว่านั้นก็ทำไปสัก6เซตเลยนะเฉพาะท่าแรกท่าเดียวนะครับข้อเท้ากระดกไหมกระดกได้นะครับเกร็งข้อเท้าแล้วกดลงจะทำให้แรงเรามีเยอะขึ้นนะครับแต่ถ้าเราไม่เกร็งข้อเท้าก็ได้เหมือนกันนะครับเราเน้นกล้ามเนื้อ หน้าขาหรือตัว quadriceps ตรงนี้นะครับสำคัญมากนะเพราะกล้ามเนื้อ quadriceps เนี่ยเวลาคนที่เริ่มมีอาการปวดเข่ามันจะรีบมันจะค่อยๆหายไปแล้วมวลกล้ามเนื้อมันจะลดลงไปเรื่อยๆโอเคนะครับประมาณนี้ครับทำ10 ครั้งเป็น1เซตนะฮะ 3-5 เซตถ้าใครทำได้เยอะกว่านั้นยิ่งดีต่อมาครับเราจะเพิ่มความยากโดยเราจะใช้แบบนี้ครับ ให้เรานะนอนหงายนะครับกดเข่าเหมือนเดิมเลยแล้วก็ยกขาขึ้น นะให้มันสูงเท่าเข่าอีกข้างหนึ่งนะครับเราชันเข่าอีกข้างหนึ่งขึ้นมาเลยก็ได้นะครับแล้วเกร็งเข่ายกขาวางลงช้าๆทำ10 ครั้งเป็น1เซตแบบนี้ เดี๋ยวผมจะสอนหลายๆท่าจริงๆท่าไม่เยอะนะเอาไปทำบ่อยๆเนี่ยมันก็จะช่วยได้นะครับเราจะเน้นเพิ่มความแข็งแรงเป็นหลักเลยนะครับสำหรับคนที่มีอาการปวดเข่านะพวกนี้มันก็จะช่วยทำให้อาการมันดีขึ้นได้เลยแล้วก็ทำครบ10ครั้งนับเป็น1เซตเนาะแค่นี้เองไม่ได้ยากเลยครับเราทำที่บ้านได้นะไม่ต้องไปทำที่โรงพยาบาล ต่อมาครับเราทำท่านี้ครับให้เราชันเข่าขึ้นแบบนี้ครับแล้วยกก้นขึ้นให้สูงนะไม่ใช่ยกแค่นี้นะครับยกให้สูงเลยนะครับยกให้สูงแล้วก็วางลง แบบนี้ยกก้น วางลง ช้าๆยกก้นค้างไว้1 2 3วางลงแบบนี้นะครับปึ๊บ1 2 3วางลงแบบนี้ต่อมาครับท่าต่อมาให้เราทำงี้ครับนอนคว่ำเลยนี้นอนคว่ำแล้วก็เหยียดขานะเหยียดขาตรงๆแบบนี้เห็นไหมฮะเข่าลอยจากเตียง แบบนี้แล้วก็ยกขาลอย แล้วก็วางลงช้าๆยกขาลอยวางลงช้าๆนะครับไม่ใช่งอเข่าอย่างนี้นะครับ ให้เหยียดขาแล้วก็ยกขาลอยแล้วก็วางลง ไม่งอเข่าเนาะยกมันจะเน้นกล้ามเนื้อที่บริเวณก้นทางด้านหลังตรงบริเวณสะโพกครับ10 ครั้งเป็น1เซตเหมือนกันทำ3 ถึง 5 เซตแล้วก็ให้ทำได้มากๆก็ประมาณสัก6เซตก็ได้ ทำทีละเซตแล้วก็พักนะครับ ต่อมาครับทีนี้เราจะเพิ่มความแข็งแรงตัวสำคัญเลยที่บอกว่าผู้หญิงอ่ะมีปัญหามากกว่าผู้ชายคือผู้หญิงอ่ะ จะเป็นอย่างนี้ครับเวลา mechanic ของเขาคือสะโพกมันจะผายเนาะเข่ามันจะเข้ามาอย่างเงี้ยและเข่ามันมักจะล้มดังนั้นสิ่งที่ควรจะต้องทำคือจะต้องออกกำลังกายกล้ามเนื้อสะโพกด้านนี้เนาะวิธีการก็คือให้เราอะครับนอนตะแคงครับแล้วก็งอเข่าขึ้นมานิดนึง แล้วโน้มตัวไปข้างหน้าแบบนี้แล้วก็กางขา แล้วก็วางลงช้าๆวางลงช้าๆ กาง วาง แบบนี้10 ครั้งเป็น1เซตเหมือนกันทีนี้เราจะเพิ่มความยากโดยการเราจะเพิ่มพวกยางยืดหรือว่าดัมเบลหรือขวดน้ำก็ได้นะครับ วางตรงนี้ยกตัวอย่างเช่นผมมีสมมุติผมมีดัมเบล ผมก็จะวางไว้ตรงนี้ แล้วก็กางขาเราไม่มีดัมเบลเราก็ใช้เป็นขวดน้ำก็ได้ แล้วเวลาขึ้นเวลาลงต้องเกร็งสะโพกตลอดเวลานะครับเกร็งตรงสะโพกนะให้มันรู้สึกเมื่อยที่ก้นน่ะ ถ้าเมื่อยที่ก้นเนี่ยใช้ได้แล้วพอได้ไหมพอเข้าใจไหมถ้าใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจหน่อยนะอย่างนี้10 ครั้งเป็น1เซตครับแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บหรือว่าถ้าจะเป็นยางยืดก็เป็น loop band ในลักษณะนี้ยางยืดเป็นวงกลมแบบนี้ เราก็ใส่เข้าไปเลย แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็กางขา หุบขาแบบนี้เราจะเพิ่มความยากแต่ถ้าใครที่แบบยังไม่ค่อยแข็งแรงเพิ่งเริ่มต้นอาจจะยังไม่ต้องใส่ยางยืดหรือขวดน้ำหรือว่าดัมเบลพวกนี้นะครับ ใช้เป็นแบบ body weight ธรรมดาก็ได้ แล้วก็ทำ10 ครั้งเป็น1เซตโอเคไหมครับ ไม่ได้ยากเลยเห็นไหม ลองเอาไปทำดูอีกสักท่าหนึ่งสิมันจะยากไหมจริงๆท่านี้สำคัญสุดเลยนะท่ากางขาเนี่ยสำคัญมากนะครับต่อมาอีกท่าหนึ่งครับจะเป็นท่าที่เราทำง่ายๆนะเราจะทำในท่ายืนเราเรียกว่าท่า squat เพราะเราทำยังไงเราทำอย่างนี้ครับให้เราเนาะยืนตัวตรงนะครับมือประสานกันแล้วก็ทิ้งก้นไปด้านหลัง แบบนี้ ทิ้งก้นไปด้านหลัง แบบนี้นะครับขากลางอยู่ประมาณนี้ประมาณช่วงหัวไหล่นะครับทิ้งก้นไปด้านหลังแบบนี้ ทิ้งก้นไปด้านหลังแบบนี้10 ครั้งเป็น1เซตนะครับทิ้งก้นนะไม่ใช่ย่อเข่าลงอย่างนี้นะครับทิ้งก้นไปด้านหลัง เกร็งหน้าขาทิ้งก้นไปด้านหลัง ทีนี้เราจะเพิ่มความยากมันโดยการทำงี้ครับยางยืดใส่เข้าไปครับใส่ยางยืดเข้าไปแล้วกางขาออกนะ ทิ้งก้นไปด้านหลังเหมือนเดิมเราจะเพิ่มกระตุ้นกล้ามเนื้อสะโพกเข้าไปอีกแบบนี้ ปุ๊บ10 ครั้งเป็น1เซตเลยครับ เห็นไหม จริงๆปวดเข่าเนี่ยทำได้เลยนะถ้าใครทำอยู่แล้วกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะครับ ดูด้านข้างบ้าง โอเคไหมครับทีนี้ถ้าเราจะเพิ่มความยากอีกเราสามารถจะขยับขาไปพร้อมกัน ย่อเข่ากางขาฮึบ ย่อลง กางฮึบ หุบ กางฮึบ เห็นไหมฮะเราจะฝึกความยากของขาด้วยของสะโพกไปด้วย ทิ้ง กางขาออกแล้วก็ย่อ หุบขาเข้าย่อ มีอาการปวดเข่าลองไปทำดูทำแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อย
ได้ยินมาว่าถ้ามีอาการเข่าเสื่อมแล้วปวดเข่าอันนี้ห้ามนั่งกับพื้นจริงไหมคะ
ห้ามนั่งพับเพียบห้ามนั่งขัดสมาธิบอกว่าจริงครับแต่ว่าจะเป็นช่วงที่มันมีอาการเสื่อมแล้วเนาะเช่นมันมีอาการปวดแล้วเข่าผิดรูปแล้วมีการอักเสบช่วงนั้นเราไม่ควรนั่งครับเพราะการนั่งพวกนี้จะยิ่งทำให้มีอาการปวดมากยิ่งขึ้นเนาะแต่ว่าถ้าเราเข่าแข็งแรงแล้วอาการอักเสบมันไม่มีเนี่ยก็นั่งพอนั่งได้นะแต่ถ้าเผื่อเข่าไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็ยังมีการอักเสบอยู่การทำพวกนี้จะไปกระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้นครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้ในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok นะครับโดยท่านสามารถปรึกษาพวกเราได้ในช่องทางของ LINE ใส่ LINE ID @บัณฑิตคลินิกครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านที่อยากจะชมคลิปของพวกเราต่อสามารถดูได้ทางนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ